เลยหนูยังไม่ได้ร้องเพลงเร็วเลย สนุกได้ไงคะเนี่ยเพราะไหมจ๊ะ เพราะขอบพระคุณมากเลยค่ะ เป็น เอฟ ซี
ชอบมากค่ะ แล้วก็คือเขาเฝ้ารอมานานแล้วให้แม่พามาน้องเขาติดเตียงตั้งแต่กำเนิดเขาคลอดหกเดือน ตอนนี้เขาอายุยี่สิบแล้ว
อ๋อค่ะ เป็นเป็นคุณพี่ จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่เขาเขาดูอยู่ทุกวันแล้วก็เป็น เอฟ ซี แบบระยะอะไร
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
พี่บาส ขอบพระคุณมากเลย พี่บาสดูหนูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะทำไมถึงชอบดูต้นข้าว เขิน ขอบพระคุณมากค่ะ เพราะว่าแม่จ๋าเสียงปรบมือให้พี่บาสหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่บาสนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้พี่บาสขอให้พี่บาสสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในการฟังเพลงของหนูในทุกๆวันนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะครูนิว ถ่ายรูปกับพี่บาสแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้พี่บาสหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่บาสนะคะ หนูดีใจมากนะคะ เวลาที่ เห็นมี พี่ๆหรือว่าพ่อแม่แฟนเพลงนะคะที่ ฟังเพลงของหนูแล้วมีกำลังใจมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันหนูดีใจมากนะคะ หนูเหลือบไปเห็นหนูก็แบบจริงๆเห็นตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ก็คิดอยู่ว่า อยากจะลงไปหามากอยากไปพูดคุยนะคะว่า ทำไมถึงมาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงไหมคะ
แม่ไอ้ที่ว่าเขาเป็นกรรมการวัดลาดบัวหลวงเขาขอเพลงหนาวไหม
พี่จ๋าหนาวไหมเหรอคะ อุ้ยอายเหรอคะ เพลงอุ้ยอาย พี่จ๋า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว แม่แดงแบบคุมไม่อยู่แล้วนะคะเริ่มแบบขาเริ่มไปแล้วมือเริ่มมาแล้วเขาอยู่ในช่วงเพลงหวานอยู่ โหรีบจริงเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ซึ้งเลย เวทีศรสุพรรณโชว์พลาดไม่ได้นะคะที่จะ ไม่รำลึกนึกถึงคุณปู่ศรเพชรศรสุพรรณสักหนึ่งบทเพลงค่ะเชิญรับฟังกับบทเพลงรักมาห้าปีค่ะ รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไม่ขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รักมาห้าปี ขอคนดีขอทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไร จะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเธออย่าให้ฉันเพ้อเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไว้จะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าท่านี้คอยเศรษฐี รูปหล่อ ลูกคอด้วยลูกคอ เกลียดฉันนั้นมันดำพอต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน มันขาดขออนุญาตนะขออนุญาตเก็บ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าท่านี้คอยเศรษฐี รูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำอ่อต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โซโล่ใช่ไหมคะ โซโล่ รีบตลอดเลย รีบตลอดเลยนะคะ ไม่รอดนตรีทั้งนั้น ใครร้องได้ ต้องช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะเพลงนี้ เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า พี่เฝ้าตามหาให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตา วัวควายไร่นาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการเป็นเรื่องพี่ขวัญ คนดีของเรียม เรียมหนีสุพรรณลุ่มหลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่ หัวควายของเรียมตายแน่ ไม่น่าใจแท้เพราะไม่เคยเจอ เรียมกลับสุพรรณ ตามคำพี่ขวัญของเรียม กลับไปแบกจอบแบกเสียมลูกปืนพื้นนานี้มาอยู่กรุง สุพรรณบ้านเรา คิดถึงตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า มีไร่มีนา มีข้าวใส่ยุง ผิดกับเมืองหลวงหลอกลวงจริงหนอคนกรุง น้ำตายสาวบ้านทุ่ง ไม่เหมือนเรียมนี่มากนักหนา เสียงนี้ที่ดังแม่จ๋าจงฟังเสียงนี้ใช่แน่ เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ ที่แม่ชะแง
จะเดินออกไปทางไหนได้
ร้องเรียกครวญหา แม่สิ้นลมปราณวิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า หลั่งน้ำตา เมื่อกลับ ขออนุญาตมอบบทเพลง